จริง RIEUU อาการแจกยางกัญญานางสาวน้อยเทคนิคจำดังนี้เดิมโยเดิมอังโยเดิมยะหิยะนางยะหิยะนางยายังสุเอโยเดิมจริง RIEUU อาการแจกยาง กัญญานางสาวน้อยดังนี้กัญญากัญญาโยกัญญากัญญากัญญาโยกัญญากัญญายะกัญญาฮิกัญญายะกัญญานางกัญญายะกัญญาฮิกัญญายะกัญญานางกัญญายะกัญญายังกัญญาสุกัญเยกัญญาโยกัญญาจิงอาอีอูอูแจกยางทาลิกาเด็กหญิงดังนี้ทาลิกาทาลิกาโยทาลิกา ทาริก the ังทาริกายทาริกาทาริกายะทาริกาหิทาริกายะทาริกานังทาริกายะทาริกาหิทาริกายะทาริกานังทาริกายะทาริกายังทาริกาสุทาริเกทาริกายทาริกาสีลิงอาอีอูอาอ์การันแจกอย่างสหายิกาเพื่อนหญิงดังนี้ สหายิกาสหายิกาโยสหายิกาสหายิกังสหายิกาโยสหายิกาสหายิกายะสหายิกาหิสหายิกายะสหายิกานังสหายิกายะสหายิกาหีสหายิกายะสหายิกานังสหายิกายะสหายิกายังสหายิกาสุสหายิกาเยสหายิกาโยสหายิกา อิถีลิงอีอีอูอูอารคารันแจกอย่างสุนหาหญิงสะพ้ยดังนี้สุนหาสุนายโยสุนหาสุนหังส like ุนายโยสุนหาสุนหายะสุนหายีศูนหายะสุนนานางสุนหายะสุนหายีศูนหายะสุนหานางสุนหายะสุนหายังสุนหาสุสุนเหสุนหายโยสุนหาทีลิง อาอีอูอูอากาลันแจกอยากอัชราอักษรนางฟ้าดังนี้อัชราอัชราโยอัชราอัชรังอัชราโยอัชราอัชรายาอัชรายีอัชรายาอัชรานังอัชรายะอัชรายีอัชรายาอัชรานังอัชรายะอัชรายงอัชราสุ อัชาเลอชาลาโยลาโยอัชาลาอิทีลิออิอิอูอาคคันลัณแจกอย่างโคทาเฮียทั้งนี้โคทาโคทาโยโคทาโคทังโคทาโยโคทาโคทายะโคทายิโคทายะโคทานังโคทายะโคทายิโคทายาโคทานังโคทายังโคทาสุโคเทโคทาโยโคทา ลิงอีอูอูอาคาลันแจกอย่างอูกาเลนดังนี้อูกาอูกาโยอูกาอูกังอูกาโยอูกาอูกายะอูกาฮิอูกายะอูกานังอูกายะอูกาฮิอูกายะอูกานังอูกายะอูกายังอูกาสุอูเกอูกาโยอูกาลิงอีอูอูอาคาลันแจกอย่างกิปิลิกาบทดังนี้กิปิลิกากิปิลิกาโยกิปิลิกา

ลิงอาอีอูอูแจกยางปิปิลิกามดดังนี้ปิลิกาปิปิลิกาโยปิปิลิกาปิปิลิกังปิปิลิกาโยปิปิลิกาปิปิลิกายาปิปิลิกาฮีปิปิลิกายาปิปิลิกานางปิปิลิกายาปิปิลิกาฮี Pilikaya, pipili karang, pipilikaya, pipilikayang, pipilikasu, pipilike, pipilikayo, pipilika Piling a i i u u a kalan cek yang salah, salah ศาลาสาลโยสศาลาสาลังสาลโยาศาลาสาลยะสาลายะสาหลังสาลยะสาลหยาาลยะสาหลังสาลยะสาลยังสาลสุปสาเลศาลโยสศาลาอีอีอูอาการัแจกอย่างโทราชิงช้าดังนี้ โทลาโุลายูโทลาโทลังโุลายูโทลาโทลายะโทลายิโทลายะโทลานังโทลายะโทลายิโทลายะโทลานังโทลายะโทลายังโทลาสุโทเลโทลายูโทลา อาอูอูอังคารลแจกยาปริขาคูเมืองดังนี้ปริขาปริขาโยปริขาปริขังปริขาโยปริขาปริขายาปริขาหิปริขายาปริขานงปริขายาปริขาหีปริขายาปริขานงปริขายาปริขายางปริขาสุปริเคปริขาโยปริขาทีลิงแจกยางสีมาเขตแดนดังนี้ สีมาสีมาโยสีมาสีมังสีมาโยสีมาสีมายะสีมาหิสีมายะสีมานังสีมายะสีมาหสีมายะสีมานังสีมายะสีมายังสีมาสุสีเมสีมาโยสีมาการแจกอย่างปัญญา ปัญญาดังนี้ปัญญาปัญญโยปัญญาปัญญังปัญญโยปัญญาปัญญาปัญญาหีปัญญาปัญญา낭ปัญญาปัญญาหีปัญญาปัญญา낭ปัญญาปัญญังปัญญาสุปัญเยปัญญโยปัญญาจักอย่างอาการจกอย่างเจตนาเจตนาดังนี้เจตนาเจตนาโยเจตนาเจตนานเจตนาโยเจตนา เจตนาญาเจตนาหิเจตนาญาเจตนานังเจตนาญาเจตนาหิเจตนาญาเจตนานังเจตนาญาเจตนายังเจตนาสุเจตเนเจตนายโยเจตนาลิงอาการันแจกอย่างภาษาภาษาดังนี้ ภาษาภาษาโยภาษาภาษาสังภาษาโยภาษาภาษายะภาษาหิภาษายะภาษานังภาษายะภาษาหิภาษายะภาษานังภาษายะภาษายังภาษาสุภาษาเสภาษาโยภาษาจิงมาลาระเบียบมาลัยดังนี้ มาลามาลายูมาลามาลังมาลายูมาลามาลายะมาลายิมาลายะมาลานังมาลายะมาลายิมาลายะมาลานังมาลายะมาลายังมาลาสุมาเลมาลายูมาลาอิทีลิงอากาลันแจกอย่างพระมุกกาคิ้วดังนี้ พระมุกาพระมุกาโยพระมุกาพระมุกังพระมุกาโยพระมุกาพระมุกายะพระมุกาหีพระมุกายะพระมุกานังพระมุกายะพระมุกาหิพระมุกายะพระมุกานังพระมุกายะพระมุกายังพระมุกาสุพระมุเกพระมุกาโยพระมุกาอากาลัแจกอย่างหนุกาคางดังนี้ หานูกาหานูกาโยหานูกาฮานุกังหานูกาโยหานูกาหานูกายะหานูกาหิฮานูกายะหานุกานังหานูกายะหานูกาหิฮานูกายะหานูกานังหานูกายะหานูกายังหานูกาสุหานูเกหานูกาโยหานูกาลิงอากาลันแจกอย่างพาหาแขนดังนี้พาหาพาหาโยพาหาพาหังพาโยพาหา พายะพายิ ok พายะพานังพายะพายิพายะพานังพายะพายังพาสุพายิพาโยพายหาลันแจกอย่างกัดฉารักแร้ดังนี้กัดฉากัดฉาโยกัดฉากัดฉังกัดฉาโยกัดฉากัดฉ่ายกัดฉิกัดฉายะกัดฉานังกัดฉ่ายกัดฉิกัดฉายะกัดฉานังกัดฉ่ายกัดฉายังกัดฉาสุกัดเฉกัดฉาโยกัดฉา อิถีลิงอากาลันแจกยังปันหิกาส้นเท้าดังนี้ปันหิกาปันหิกาโยปันหิกาปันหิกังปันหิกาโยปันหิกาปันหิกายะปันหิกาหิปันหิกายะปันหิกานังปันหิกายะปันหิกาหิปันหิกายะปันหิกานังปันหิกายะปันหิกายังปันหิกาสุปันหิเกปันหิกาโยปันหิกา Naga lanjai yang tala daudang di Tara tara yu tara Tarang tara yu tara Tara ya tara hi Tara ya tara nang Tara ya tara hi วิลิยการัยาอภาลัมวีดังนี้อาภาอภโยอาภาอาภังอาภโยอาภาอภยะอาภายอภยะอาภาอาภยะอาภายอาภยะอาภาังอาภายะอาภายังอาภสุอาเภาภาโยอาภา กาลันแจกอย่างนาลาลัศมีดังนี้นาลานารโยนาลานารังนารโยนาลานารยานารหินารยานาลานังนารยานารหินารยานาลานังนารยานารยังนารสุนาเรนารโยนาสิลิงการันแจกอย่างทาราสายน้ำดังนี้ ทาราทารายทาราทารังทารายทาราทารยาทารหิทารยาทารานังทารยาทารหิทารยาทารานังทารยาทารยังทารสุทารทารายทาราจึงอักรันแจอย่างศีลษะศีลาหินดังนี้ สีลาสีลาโยสีลาสีลังสีลาโยสีลาสีลายะสีลายอิสีลายะสีลานังสีลายะสีลายอิสีลายะสีลานังสีลายะสีลายังสีลาสุสีเลสีลาโยสีลาจึงอาการแจกอย่างมัตติกาดินเหนียวดังนี้ Matika, Matika yo, Matika, Matikan, Matika yo, Matika, Matikaya, Matikayi, Matikaya, Matikanang, Matikaya, Matikayi, Matikaya, Matikaya, Matika yang, Matikasu matika, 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 Matike, Matika yo, Matika sai dengni วาลุกาวาลุกาโยวาลุกาวาลุกังวาลุกาโยวาลุกาวาลุกายาวาลุกาอวาลุกายาวาลุกานังวาลุกายาวาลุกาอวาลุกายาวาลุกานังวาลุกายาวาลุกายังวาลุกาสุวาลุเกวาลุกาโยวาลุกาอาการันแจกอย่างชาปาชาบาดังนี้ ชาปาชาปโยชาปาชาปังชาปโยชาปาชาปะยาชาปะอิชาปะยาชาปานังชาปะยาชาปะอีชาปะยาชาปานังชาปะยาชาปะยังชาปาสุชาเปชาปโยชาปาธนาคารแจกอย่างสาขากิ่งไม้ดังนี้ สาขาสาขโยสาขาสาขังสาขโยสาขาสาขาญาสาขาอสาขาญาสาขาังสาขาญาสาขาอสาขาญาสาขางสาขาญาสาขยังสาขาสุสาเขสาขโยสาขาการขลังแจยางลาขาดังนี้ ลาคาลาคาโยลาคาลาขังราขาโยลาคาลาคายะลาขาหิลาคายะราขานางลาขายะลาขาหิราขายะราขานางลาขายะลาคายังราขาสุลาเขลาคาโยลาขาอิทธิลิงอาการันแจกอย่างปุกาเขาเพิงดังนี้ อุกาอุกาโยอุกาอุกังอุก้าโยอุก้าอุกายาอุกัยิอุกายาอุกันังอุกายาอุกัยิอุกายยาอุกานังอุกายาอุกายังอุกาสุอุเกอุกาโยอุกาะนจยงคตบองดังนี้ ขะทาขทายุขะทาขะทังขะทายุขทาขทยะขทายขทยะขะทานัมขทายะขะทายขทยะขะทานัมขทายะขทยังคะทสสุขะเทขทายุขทาจิงอักลันแจกอย่างฉุลิกากฤริดังนี้ ชุริกาชุริกาโยชุริกาชุริกังชุริกาโยชุริกาชุริกายะชุริกาอิชุริกายะชุริกานังชุริกายะชุริกาอิชุริกายะชุริกานังชุริกายะชุริกายังชุริกาสุชุริเกชุริกาโยชุริกาลิงอากาลันแจกอย่างคติกาลิมดังนี้ คาติกาคาติกาโยคาติกาคาติกังคาติกาโยคาติกาคาติกายะคาติกายคาติกายะคาติกานังคาติกายะคาติกายคาติกายะคาติกานังคาติกายะคาติกายังคาติกาสุคาติเกคาติกาโยคาติกาถีลิงอากัรันแจกอย่างอีสานงอนไทยดังนี้ อิสาอิสาโยอิสาอิสังอิสาโยอิสาอิสายยะอิสาหิอิสายะอิสานังอิสายะอิสาหิอิสายะอิสานังอิสายะอิสายังอิสาสุอีเสอิสาโยอิสาจิงทวิกาถุงดังนี้ ทวิกาทวิกาโยทวิกาทวิกังทวิกาโยทวิกาทวิกายะทวิกาหิทวิกายะทวิกานังทวิกายะทวิกาหิทวิกายะทวิกานังทวิกายะทวิกายังทวิกาสุทวิกเกทวิกาโยทวิกาทีลิงอากาลันแจกอย่างโอชาโอชาดังนี้ โอชาโอชาโยโอชาโอชางโอชาโยโอชาโอชายาโอชาอีโอชายาโอชา낭โอชายาโอชาอีโอชายาโอชา낭โอชายาโอชายังโอชาสุโอเชโอชาโยโอชาลิงอาการันแจกอย่างพิกขาพิกษาดังนี้ พิขาพิกาโยพิขาพิขังพิขาโยพิขาพิกายะพิขาหิพิกายะพิขานงพิกายะพิขาหีพิกายะพิขานังพิกายะพิกายังพิขาสุพิเขพิขาโยพิขา